สวัสดีครับ ผม TopTaro จากเว็บไซต์ autodeft.com เคยไหมที่เพื่อนๆลืมนำรถคันโปรดเข้าตรวจเช็คระยะเมื่อถึงกำหนด จะดีกว่าไหมถ้ามีใครคอยช่วยเตือนเมื่อรถของคุณถึงเวลาที่จะต้องเข้าเช็คระยะแล้ว และนี่ก็คือบริการหลังการขายรูปแบบใหม่จากทาง Great Wall Motor ที่ได้รับการพัฒนาและเริ่มต้นใช้งานในประเทศ Thai เป็นที่แรกในโลกกับ GWM Smart Service ที่จะเป็นเสมือนเลขาคอยช่วยเตือนคุณเมื่อรถของคุณต้องเข้าเช็คระยะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน GWM บนสมาร์ทโฟนของคุณสำหรับรายละเอียดและขั้นตอนจะเป็นอะไรบ้างนั้น ติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคนที่จะมาให้ข้อมูลครับเกี่ยวกับบริการหลังการขายใหม่ล่าสุด GWM Smart Service ครับอยู่ข้างๆผมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะรบกวนช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักกันนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอนิสาวรศรีนะคะชื่อเล่นชื่อออยนะคะเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาด้านบริการค่ะ
ก็วันนี้คุณออยจะมา ให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับบริการหลังการขายใหม่นี้ว่ามันจะมอบความสะดวกสบายให้กับลูกค้าได้อย่างไรบ้างนะครับผม
ค่ะ ก็หลังการขายนะคะก็คือก็ลูกค้าสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้หรือว่าโทรมานัดหมายที่ศูนย์ได้
ครับผม ก็คือพูดง่ายๆเจ้าตัว GWM Smart Service เนี่ยจะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวเลยใช่ไหมครับที่จะมีการแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนซึ่งแน่นอนว่าแอปพลิเคชัน
ค่ะ
GWM เนี่ยก็จะมีข้อมูลของรถเราอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
การแจ้งเตือนหมายถึงว่าเมื่อถึงระยะที่จะต้องเข้าเช็คใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อถึงระยะเข้าเช็คทุกๆ6เดือนนะคะก็จะมีในระบบแจ้งเตือนหรือว่าที่เป็นตัวหน้าจอรถลูกค้าจะแจ้งเตือนให้เข้ามาสวิต
ครับผม ก็คือเราไม่ต้องมาคอยเขาเรียกจำหรือว่าถึงหรือยังเลยหรือยังอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะแจ้งเตือนขึ้นอัตโนมัติเลย
แล้วอย่างนี้ลูกค้าครับจะนัดหมายเข้ามารับบริการเนี่ยต้องโทรแบบเหมือนที่เคยทำไหมครับ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะนัดผ่านแอปพลิเคชันได้เลย
อ๋อก็คือกดได้เลย
ใช่ค่ะกดได้เลยว่าลูกค้าสะดวกเข้ามาวันไหนก็สามารถกดผ่านแอปมาได้เลย
อ๋อก็คือสามารถที่จะเลือกวันเลือกเวลาแล้วก็สาขาที่สะดวกเข้ามาใช้บริการ
ได้เลย ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าครบจบเลยในแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้เราข้ามไปมาถึงวันที่ลูกค้าครับมาใช้บริการละวันนี้ลูกค้านัดมาละเวลานี้มันจะเกิดขั้นตอนกระบวนการอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าลูกค้านัดเข้ามา ภายในวันนะคะก็
ครับผม
ลูกค้าขับเข้ามามันจะมีกล้องจากด้านหน้าจับป้ายทะเบียนรถลูกค้าแล้วก็
ครับ อ๋อก็คือตั้งแต่หน้าโชว์รูมเลย
ใช่ค่ะจับตั้งแต่หน้าโชว์รูมเลยแล้วก็จะมาโชว์ที่
ครับผม
Welcome Board
ครับผม
ว่าลูกค้าทะเบียนนี้นัดหมายประมาณนี้
ก็คือตั้งแต่ลูกค้าเลี้ยวรถเข้ามาเลยยังไม่ทันลงจากรถเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขับเข้ามาจอดตรงพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดลงมาก็จะมีในส่วนของเขาเรียกเป็น Welcome Board ใช่ไหมครับมีแสดงสถานะด้วยใช่ไหมครับก็คือมีชื่อลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่า
มีป้ายทะเบียน
ทะเบียนรถ แล้วก็มีรายการที่ลูกค้าที่จะต้องทำก็คือเช็คระยะ
อย่างนี้หมายความว่าทางศูนย์บริการก็คือต้องรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ลูกค้าจะมาทำอะไรถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อครับ
ก็พอลูกค้า มาจอดตรงพื้นที่ส่งมอบนะคะก็จะมีพนักงานออกไปต้อนรับก็
ครับ อืม
สวัสดีลูกค้านะคะแล้วก็
ครับผม
พาลูกค้าตรวจสภาพรถรอบคันแล้วก็อธิบายว่าวันนี้ลูกค้ามีนัดหมายเช็คระยะนะคะอะไรอย่างนี้ก็เหมือนทวนชื่อลูกค้าว่าถูกต้องไหมทะเบียนนี้ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะครับ อืม อืมครับผม ก็เหมือนเป็นการ recheck reconfirm อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับผม
เอาผ้ามาคลุมพวงมาลัยคลุมเบาะสองด้านให้ลูกค้า
อืม โอ้ให้กับลูกค้าด้วยเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบางคนอาจจะแบบรักรถมากๆกลัวแบบไม่รู้ช่างหรืออะไรจะมาจับแล้วเปื้อนหรือเปล่าอืมครับผม
ใช่ค่ะกลัว ไปเปื้อนเลอะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อครับ
แล้ว ก็เชิญลูกค้าขึ้นมานั่งรอด้านบนแล้วก็เจ้าหน้าที่จะขึ้นมาเปิดเอกสาร
อืมครับผม อืม
เปิดจ็อบให้ลูกค้าแล้วก็เชิญลูกค้ามานั่งเคาน์เตอร์เพื่ออธิบายรายการที่ลูกค้าจะต้องทำวันนี้
ครับผม อะฮะ
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้
ครับผม อืมแต่ต้องบอกว่าทาง
ใช่
GWM เนี่ยในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาค่าบำรุงรักษาค่าอะไหล่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ของรถเป็นถ้าเป็น Haval Jolion นะคะหรือว่า
ครับผม
Good Cat อะก็จะเช็คระยะฟรีตั้งแต่ 10,000 โลถึงรอบแสนโลหรือระยะเวลา 5 ปีก็คือไม่มีค่าบริการไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
อา ครับผม อ๋อก็ลูกค้าขับเข้ามาแบบสบายๆแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยตลอดช่วง5ปีหรือระยะกิโลเมตรที่กำหนด
คือทำฟรีเช็คฟรี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 5 ปี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงบ้างระหว่างที่ลูกค้านั่งรออยู่อะครับในส่วนรองรับลูกค้ามันก็จะมีในส่วนของเครื่องดื่มอะไรต่าง
เครื่องดื่มขนมน้ำใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าสามารถ ดูสถานะตรงกล้องได้ว่ารถลูกค้าตอนนี้ทำอะไรอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้วประมาณนี้เราก็จะมีกล้อง
ๆอะฮะครับ อ๋อก็คือ มันจะมีกล้องเป็นกล้อง CCTV แบบ real time เลย
ใช่ค่ะ
ก็เห็นว่ารถของเรากำลัง service อะไรอยู่อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะว่าสถานะตอนนี้ทำอะไรอยู่
อือฮึ
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่างในแอปพลิเคชันเองอะครับตัว GWM ที่เจ้าของรถเขาจะมีอะมันก็จะสามารถเปิดเข้าไปดูได้ด้วยใช่ไหมครับ
ดูได้ค่ะแต่ว่าจะไม่มีภาพโชว์แต่จะรู้ว่าสถานะรถลูกค้าตรงเนี้ยทำอะไรอยู่จอดอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้
อา ครับผม อ๋อเป็นแสดงสถานะแบบ real time เลยครับ
ใช่ ใช่
แล้วถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกที่จะนั่งรออะครับ
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะนั่งรอก็สามารถดูผ่านแอปได้ว่ารถตอนนี้อยู่สถานะไหน
อืม ครับผม อ๋อ
ใช่
ก็ลูกค้าอาจจะออกไปข้างนอกมีธุระอะไรอย่างงี้แล้วหลังจากที่
ค่ะ ใช่
รถอะครับได้รับการ service เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีขั้นตอนอะไรต่อๆไปครับ
ก็ขั้นตอนการส่งมอบรถค่ะ
ครับผมอืม
ใช่แล้วก็ มาอธิบายว่าวันนี้ลูกค้าเช็คตรงนี้
หมายความว่าตอนรถเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการแบบแจ้งเตือนหรือโทรแจ้งลูกค้าอะไรอย่างงี้ไหมครับ
มีค่ะก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งเตือนว่ารถลูกค้าเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็
อืม อ๋อโอเคครับ
พอลูกค้ามารับก็จะมีการอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าวันนี้ตรวจเช็คอาการรถเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ครับผม อะฮะครับผม ก็คือเรียกว่าเป็นการสรุปก่อนจะแบบจบสุดท้ายแล้วว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีรายการอะไรเพิ่มเติมไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าในกรณีที่เขาเรียกว่ามีรายการเพิ่มเติมครับนอกจากการเช็กระยะแบบทั่วๆไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
ก็ที่เจอบ่อยๆก็คือจะเป็นตัวแบตเตอรี่กับใบปัดน้ำฝนอย่างเงี้ยก็คือเปลี่ยนฟรีถ้าลูกค้ามีสิทธิ์อันตราดิวอันนี้เราจะเปลี่ยนฟรีให้อยู่แล้วในตลอดระยะเวลา5ปีเลย
อ่า ครับผม อ่า โอ้โหก็เรียกว่าถ้ามีในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้สิทธิพิเศษตรงนี้ก็เรียกว่าลูกค้าแทบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามีเสียค่าใช้จ่ายจริงๆอ่ะผมทราบมาว่าเขาสามารถที่จะชำระเงินเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันได้โดยตรงด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะอันนี้ได้
หรือว่ากับทางศูนย์บริการปกติก็ได้
ได้ค่ะสแกนจ่ายแล้วรูดบัตรได้หมดเลย
โอ้โหก็เรียกได้ว่าตัวแอปพลิเคชัน GWM เนี่ยครอบคลุมเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่ค่ะ ใช่
จ่ายตังทางนี้ก็ได้ดูสถานะตัวรถก็ได้ดูสถานะการซ่อมนัดหมายได้ครบเลย
ได้ค่ะ ได้หมดเลย
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอีกบริการครับที่ทาง GWM เนี่ย พร้อมที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าเพิ่มความสะดวกความง่ายในการใช้งานให้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือหลังจากนี้จบก็คือรถก็จะมา จอดรอเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการอาจจะเช็ครถว่า โอเคเรียบร้อยไหมครับผมก็รับกุญแจลูกค้าก็
เรียบร้อยไหมอะไรใช่ค่ะ
กลับบ้านได้เลย
สามารถกลับบ้านได้เลยใช่
โอ้โหแล้วสถานะเขาเรียกว่าประวัติอะครับในการบำรุงรักษาต่างๆที่ลูกค้ามาทำในวันนั้นๆนะครับมันสามารถที่จะย้อนดูได้ไหมครับ
ย้อนดูได้ค่ะ
ก็คือปกติอะประวัติพวกนี้มันก็จะถูกอยู่ในศูนย์บริการอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้ลูกค้าสามารถดูได้ผ่านแอปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าแอปตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว รวมข้อมูลเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
อ๋อเรียกว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับ GWM Smart Service ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณออยด้วยโอ้โหที่มาให้ข้อมูลครับรายละเอียดเกี่ยวกับบริการหลังการขายรูปแบบใหม่นี้นะครับผม และตอนนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งหัวใจสำคัญครับในการบริการหลังการขายรูปแบบใหม่จากทาง GWM ครับซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลของผมก็อยู่ข้างๆแล้วสวัสดีครับจะรบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ครับผมอนุสิทธิ์สาบุญคำนะครับผู้จัดการศูนย์บริการ GWM พระราม2ครับผม
ก็จะมาเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชัน GWM อยากจะสอบถามเลยครับว่าแอปพลิเคชันนี้มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับ
ครับ ก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับผมก็จะตรวจสภาพตรวจสถานะ
อืมครับผม
ของรถได้ครับผมก็มีการสตาร์ทรถ
อืม ครับผม
ที่ว่าก่อนลูกค้าขึ้นรถ
อืม
ได้เปิดแอร์ได้ครับผมแล้วก็ในส่วนของการนัดหมายผ่านแอปพลิเคชันได้ครับผมแล้วก็ตรวจการเช็คประวัติของทางลูกค้าที่ว่าได้มีการเข้าศูนย์บริการกี่ครั้งแล้วครับผม
อืม ครับผม ก็คือรวมอยู่ในแอปบนสมาร์ทโฟนของเราเลย
ครับผม เริ่มอยู่ในแอปเดียวกันเลยครับใช่
คือเปิดไถดูเนี่ยมีข้อมูลของรถเราทั้งหมดเลยสั่งปลดล็อกล็อกรถได้หมด
ครับผม ใช่ครับล็อกรถได้หมด
เปิดแอร์ก่อนก็ได้
ใช่ครับผม
นัดหมายก็อย่างที่เราได้คุยกันไปว่าในส่วนของ GWM Smart Service ที่มีการแจ้งเตือนลูกค้าล่วงหน้าสามารถนัดหมายบริการผ่านทางสมาร์ทโฟนก็ได้
ครับผม ครับผม
ก็คือตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะทำงานแล้วก็แสดงผลได้ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดเลยครับผม
การเข้าเช็คระยะต่างๆประวัติ list รายการก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
อยู่ในนั้นหมดเลย
ก็คือสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยลูกค้าที่ใช้รถก็คือโหลดแล้วก็จะมีการ login
ล็อกอินผ่าน
เพื่อใช้งานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็สแกนบาร์โคดในส่วนของตัวรถในการเชื่อมต่อ
อือฮึ
ที่ว่าลูกค้า ตั้งแต่การซื้อรถที่เขาจะเชื่อมเบอร์ให้ครับผม
อืมครับผม อ๋อแล้วอย่างนี้ลูกค้าคนหนึ่งอะครับรถคันหนึ่งมันสามารถที่จะ login สมาร์ทโฟนได้ประมาณกี่เครื่องครับ
ล็อกอิน ได้มันมีสำรองได้ครับผมแต่ก็จะทำได้ไม่เต็มที่เท่ากับเป็นตัวที่ว่าเป็นเจ้าของรถจริงๆครับผม
ครับผม เป็น main หลักเลยลูกค้า main เพราะว่ามันมีการสั่งสตาร์ตสั่งล็อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
อ๋อแล้วหน้าตาเป็นไงบ้างครับ
ก็จะเป็นในสองตัวนี้ครับผมแอป
อืมอ๋อก็จะเห็นเลยว่ารถเราอย่างคันนี้ก็เป็น
จะเห็นรูปรถเลยครับว่าน้ำมันมีเท่าไหร่
H6 นะครับผมสีนี่ก็ตรงกับรถเราเลยไหมครับสีตรงกับรถด้วยนะครับผม
ใช่ครับ H6 สีตรงกับรถเลยครับผม ครับผม ก็จะเป็นบอกค่าเลขไมล์
ครับผม
เลขกิโลว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว
ครับผม
น้ำมันรถแล้วก็มีการล็อกรถหรือเปล่าครับผม
อะฮะครับผม
แล้วก็แอร์ได้เปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมก็
วิธีการเปิดแอร์เปิดอะไรอย่างเงี้ยแสดงผลหมดเลยครับผมแล้วก็จะมีเข้าในส่วนของตัวจุดชาร์จที่ใกล้ที่สุดของลูกค้าก็มีแจ้งเตือนด้วย
แสดงผลตรงนี้ทั้งหมดเลย ครับผม อา อ๋อก็มีจุดบนแผนที่เลยอืมครับผม
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเข้าคิวที่ว่าการนัดหมายครับผมล่วงหน้าก็จะเป็นในส่วนของแอปที่ว่าจะมี
ครับผม อ๋อเราก็สามารถเข้ามาดูก่อนก็ได้
ใช่เข้าเลือกได้ก่อนได้เลยครับผมว่าลูกค้าจะเข้าวันไหนเข้าเช็คที่เท่าไหร่ลูกค้าจะเช็คที่ไหนจะบอกหมดเลยครับผมจะให้เราติ๊กเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือน GPS เลยครับผม
ครับผมอะฮะ อืม ก็คือ ไม่จำเป็นว่าต้องรอตัวแอปพลิเคชันเนี่ยแจ้งเตือนลูกค้าสามารถเข้ามาดูแล้วก็ทำการจองได้
ใช่ครับผม ไม่ต้องรอ ได้เลย สะดวกวันไหนเข้าได้เลยครับ
อืมแล้วมันก็จะต้องเลือกตัวสาขาที่สะดวกใช่ไหมครับอือฮึครับผม
ใช่ครับที่สะดวกเข้าใกล้มากที่มากที่สุดของลูกค้าครับครับผม
อืมแล้วก็ทำการนัดหมายเนี่ยผ่านทาง
ทางแอปได้เลยครับ
แอปพลิเคชันนี้ได้เลย ก็คือจบเลยลูกค้าไม่ต้องโทร
จบเลย ไม่ต้องโทรเลยครับเพราะว่าพอลูกค้านัดหมายเข้ามาผ่านแอปทางน้องที่ว่าได้ทำการรับเรื่องจะเห็นในการที่ลูกค้านัดเข้ามาจะโทรเข้า
ให้แบบวุ่นวายเลย ครับผม
confirm ทันทีครับ
อ๋อก็ครบจบในแอปพลิเคชันนี้เลย
ใช่ครับผม
โอ้ก็เรียกได้ว่าเป็น แอปพลิเคชันที่สะดวกแล้วก็ง่ายมากนะครับสำหรับการใช้งานในยุคปัจจุบันนี้พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ GWM เท่านั้นนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน
ครับผม
Smart Smart แบบนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับประสบการณ์หลังการขายรูปแบบใหม่จาก Great Wall Motor พิเศษครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ GWM เท่านั้น ซึ่งจะครอบคลุมครับพร้อมให้ใช้บริการทั่วทั้งประเทศภายในสิ้นปีนี้ และสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของผมลงแล้ว ผมท็อปทาโร่ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ทีมงาน Autodeft ของเราด้วย ทั้งช่องทาง YouTube Channel Autodeft เว็บไซต์ autodeft.com Facebook Autodeft รวมไปถึง TikTok Autodeft นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ